ไปกันที่คุณศักดิ์สยามไหม
ใช่แล้วนะคะเป็นรัฐมนตรีคนแรกนะคะที่พบว่ามีการติดเชื้อโควิด -19 นะคะสำหรับประเทศไทย
เข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่าไหม เอาเป็นว่าข้อมูลณวันที่7ก็คือเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานนี้ค่ะ
ณ 7นะณ7เท่านั้นนะ
เมื่อวานนี้ค่ะเพราะเมื่อวานรัฐมนตรีมีไข้ค่ะเลยต้องแอดมิทที่โรงพยาบาล
ณ7 เมษายนนะ ณ7 เมษายนเท่านั้นนะก็คือณเมื่อวานนะปรากฏผมใช้คำว่าทีมศักดิ์สยามดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะเมื่อพูดถึงทีมศักดิ์สยามก็จะประกอบด้วยศักดิ์สยามตำรวจติดตามเลขาคนสนิท
ค่ะ
และอื่นๆอีกมากมาย ปรากฏว่าทีมศักดิ์สยามในเบื้องต้นนะ เจอแล้ว4หมายถึงเจอติด
ค่ะ
รอผลอีก 10ใน4นั้นหักคุณศักดิ์สยามออกก็เหลือ
ค่ะ ค่ะ
3ใน3นั้นเป็นตำรวจติดตามกี่คน
เขาบอกเป็นตำรวจติดตาม1แล้วก็เป็นเลขาคนใกล้ชิดอีก2
อีก2อีก 2อีก2เลขาคนใกล้ชิด2นั้นคนหนึ่งก็อยู่บุรีรัมย์อีกคนก็อยู่กรุงเทพ
ผู้ชายนะผู้ชายนะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ตามข่าวค่ะ
คำถามก็คือ อีก3ซึ่งประกอบด้วย1ตำรวจ2เลขาคนใกล้ชิดคนสนิทนั้นนั่นนะครับ3คนนี้ติดมาจากไหน คุณศักดิ์สยามพยายามจะชี้แจงกับสังคมว่าติดจาก3คนนี้
ค่ะ
ติดจาก3คนนี้คำถามก็คือ ย่อมไม่ใช่3คนนี้ติดจากศักดิ์สยามใช่ไหม โอเคไม่ใช่ คำถามคือแล้ว3คนนี้ติดจากไหนติดจากใคร
1ใน 3เขาก็รายงานกับรัฐมนตรีแล้วว่าเขายอมรับเขาไปเที่ยวมา
ทองหล่อ
ใช่
คริสตัลเอเมอรัล
ไม่ได้ระบุชัดไม่ได้ระบุชัดแต่ว่าไปเที่ยวย่านทองหล่อ
คริสตัลเอเมอรัล เอางี้ จะไปเที่ยวหรือจะไปธุระเอางี้ เลขาคนหนึ่งจะไปเที่ยวหรือไปปฏิบัติหน้าที่แถวแถวทองหล่อมันก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าติดจากทองหล่อถ้าไม่คริสตัลก็เอเมอรัลมันก็แค่นั้นแหละ
เขาแจ้งว่าเขาไปเที่ยว โอ้มันมีร้านอื่นหรือเปล่า มันมีตั้งหลายร้าน
ผมก็ถามบอกว่า ไปทำอะไรไปเที่ยวใช่ไหม
เขาบอกไปเที่ยว เว้นหยุดก็ไปเที่ยวไงพักผ่อนได้สิผิดตรงไหน
ไหนๆก็ไหนๆเมื่อสักครู่เราปักหมุดที่3รัฐมนตรี2พรรคการเมือง
1 deal maker
กับอีก 1 deal maker ไปเจอกันที่คริสตัลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่ากันนั้นเลย พักสักครู่ในช่วงหน้าเราจะไปกันที่เฮียชู
ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ตะโกนดังๆให้สังคมได้ยินว่าแถวแถวซอยทองหล่อ มันมีคลับหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้คลับนั้นจะเป็น ค็อกเทลเล้าจะเป็นผับหรือจะเป็นเทคหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เรียกคำรวมๆว่าคลับ
ค่ะ
แล้วคุณชูวิทย์บอกว่าไอ้คลับหนึ่งที่ตั้งอยู่ในซอยทองหล่อมีชื่อว่าไทยคู่ฟ้าคลับ
โอ้ คุณชูวิทย์ตั้งให้สิเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมาขยายผลช่วงหน้าแล้วกันนะคะมันทำไมถึงตั้งชื่อนี้แล้วมันมีอะไรอย่างไรที่เกี่ยวข้องนะคะพักสักครู่ค่ะ